แพทย์จีนอายุ 126 ปี ก่อนลาจากโลกนี้ไป ได้ถ่ายทอดเคล็ดวิชาดูแลถนอมสุขภาพด้วยตนเอง มี 9 ข้อ 1. ถูฝ่ามือ 5 นาที ประมาณ 300 ครั้ง เพื่อกระตุ้นอวัยวะภายใน ปรับสมดุลหยินหยาง บำบัดอาการปวดไหล่และสายตาเมื่อยล้า 2. ใช้มือลูบผมจากหน้าผากถึงท้ายทอย วันละ 2-4 ครั้ง เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของหัวใจ บำรุงรากผมทำให้เส้นผมดำเงางาม 3. ใช้มือคลึงใบหูไปมาทั้งสองข้าง จนรู้สึกอุ่น เพื่อเสริมการฟัง โดยสามารถแก้หูอื้อ สายตาพร่ามัว ป้องกันอัลไซเมอร์ 4. กรอกตาตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกา ข้างละ 30 ครั้ง ทำให้ตาสว่าง กล้ามเนื้อตาแข็งแรง ป้องกันเนื้อเยื่อตาอักเสบและสายตาสั้น 5. ใช้นิ้วหัวแม่มือถูไถร่องจมูก 1 นาที ประมาณ 50 ครั้ง บำบัดอาการหวัด ติดเชื้อทางเดินหายใจ รวมทั้งโรคหัวใจและโรคเส้นโลหิตหัวใจตีบ 6. ขบฟันม้วนลิ้นเบาๆ 1 นาที ทำให้รากฟันและเหงือกแข็งแรง โลหิตไหลเวียน ม้วนลิ้นทำให้ลิ้นเคลื่อนไหวสะดวก เพิ่มการรับรู้รสชาติ 7. กดที่สะดือเบาๆ 1 นาที ใช้ฝ่ามือคลึงรอบสะดือตามเข็มนาฬิกา ทำให้กระเพาะลำไส้ขับถ่ายไหลลื่น ยังช่วยในการย่อยอาหารด้วย 8. เขม่วท้องขมิบก้น 1 นาที เพิ่มการยืดหดกล้ามเนื้อหูรูดของทวารหนัก 9. ยืนพับแขน 1 นาที ทำให้โลหิตและออกซิเจนไหลเวียนอย่างรวดเร็ว เพียงพอสำหรับระบบสูบฉีดโลหิตของหัวใจ ติดตามเอินเวย์การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยให้คุณมีสุขภาพสมดุลแข็งแรงได้ทุกวันค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399